สงครามระเบิดอือหือ น้อยไม้ติมก็มีกัน
อย่าอย่าดังอย่าดังมันบันทึกเสียงเลย
สงครามระเบิด
ดังหาพ่อ
อืมพูดสิ พูดสิสงครามระเบิด
สงครามระเบิด
อยู่อยู่ทำลายเมือง
ตึ๊ช
สอยดาว ใส่หัวพระเยซู ติ้งตังติ้งตัง
มันละครับพี่น้องครับเออปึ้ง
สอยกับ สอยตูด
มัน
โอ้ยโอ้ยใส่เจี๊ยบโอ้โหใส่เจี๊ยบ อือหือใส่ก้นใส่ก้นพระเยซู
ตึ้ง
ปิ้งตัง ดูตายดูตายยิงแม่งเลย
กดแตก ตึ้ง โอ้
ชิงแงว ตะลำเมืองแม่งเลย ตะลำแม่งเลย
โอ้ ย
ถล่มเมืองแม่งวันนี้เลย
ตึ้ง เอาให้แตกเลย ตูม
อืมจังหวะนี้นะครับกำลังยิงเจียวพระเยซู วิ่งตอง
ตูม
โอ้ยนี่ครับอืมไอติมสุดอร่อยครับ
ระเบิดเลย
ระเบิดหัวพ่องไล่ โอ้โห
วันนี้ต้องทำเหรียญลายเมืองให้ได้
วันนี้พระเยซูไม่รอดจาก ทุกตั้งปวง
ภาคเสียงกันดีๆเลย วันนี้พระเยซูไม่รอดแน่เอ้ยไปแทงเลย
แตกเอาเจือกเอาเจือกเอาเจือก
แทงหัวแทงหัวแทงหัวเออ
ยิงแงวบุ่ม
อืม
บุ่ม พระเยซูไม่รอดหรอก
เมืองนี้ระเบิดแน่วันนี้ ระเบิดดิระเบิดดิยิงยิงหัวยิงหัว ตุ้มเออ
จังหวะนี้นะครับผมยังยิง ก้นพระเยซู ยิง
ยิง
เกี้ยวพระเยซูแล้วก็มายิงหน้าแล้วก็มายิงกัน ยิงยิ
ระเบิดแน่วันนี้
ง
เฮ้ยระเบิดแน่เว้ย อย่าทำแบบนี
โอ้โห ถล่มเมือง
้ไม่ว่ากับใครเข้าใจ
ถล่มเมืองพระเยซู
ไหม
พระเยซูอ่ะ ขึ้นไปบนอีก ไอ้จ้าขึ้นไปบนอีกไอ้จ้าเอออะไรไอ้จ้าไอ้จ้า ติ้งนอง
พอได้ยังพอได้ยัง
ยัง
แค่อยู่บนหัวนี่
ไม่มองหน้ากูมึง มองหน้ากู ยิงตูดมึงเลย อะอะยิงเจียว ยิงโบ
ขึ้นหัวดิขึ้นบนหัวอย่าจบนะอย่าจบนะ ขึ้นหัวขึ้นหัวขึ้นหัว มีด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  หนึ่ง
สุดท้าย
หนึ่ง
พระเยซูก็ต้อง
สอง
ตา
สาม
ย ตุ่มตุ่มตุ่ม